พบกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดจาก VivoV21 5G ที่จะเปลี่ยนค่ำคืนนี้ให้กลายเป็นคืนที่น่าจดจำและโรแมนติกที่สุดเลยกับ winmetawin ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับชายหนุ่มที่จะมาเปลี่ยนค่ำคืนนี้ของคุณผู้ชมให้เป็นคืนที่พิเศษนะครับ แค่ไหนก็ใกล้ด้วย VivoV21 5G ต้อนรับ winmetawin นะคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีพี่วีด้วยครับ
สวัสดีน้องวินนะครับ
สวัสดีครับ
คิดถึงมากแล้วก็
คิดถึงมากเหมือนกันครับ
ดีใจมากที่วันนี้ได้เจอกัน
เช่นกันครับ
vivo นะครับเชิญนั่งครับวิน
ครับผม
เอาละเริ่มต้นกันเลยก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ถามวินก่อนเลยนะครับว่าในฐานะที่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดให้กับ
ครับ
VivoV21 5G
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ดีใจและก็ตื่นเต้นมากครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นครอบครัวเดียวกับ vivo ครับผม แล้วก็ยังได้ถ่ายทอดความรู้สึกที่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะไกลกันแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเรายังสามารถใกล้กันได้ด้วย VivoV21 5G ครับผม
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณ vivo มากๆครับ
ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเมื่อกี้วินบอกว่า
ครับ
ไกลแค่ไหนก็รู้สึกใกล้กันได้
ใช่ครับ
เพราะว่า New Normal เนาะวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ที่เราต้องปรับตัว
ใช่ ใช่ครับ
ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆได้เหมือนเดิม
ครับ
ไปเจอแฟนๆแฟนคลับของเราเราก็ไม่สามารถเจอได้เหมือนเดิม
อืม ใช่ครับ
นะครับผมดังนั้นเนี่ยคิดว่าวินต้องตอบคำถามนี้แล้วแหละว่าคิดถึงแฟนๆมากขนาดไหนครับเนี่ย
โอ้ยแน่นอนเลยครับคิดถึงมากๆเลยครับคือก่อนหน้านี้วินยังมีโอกาสได้เจอแฟนคลับตามอีเวนต์บ้างตามงานข้างนอกบ้างแต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนาะทำให้เราไม่สามารถจัดงานได้ไม่สามารถออกไปเจอแฟนๆได้เลยครับ
อืม ใช่ ใช่นะครับ
ก็คิดถึงมากๆครับ
เหงาบ้างไหมมีไหม
เหงาเหงามากเลยครับคือ
เหงาไหม
<laughs> เป็นคนขี้เหงาอยู่แล้วแล้วคือแบบว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวบ่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกโอ้โห
โอ้ เออ
เหงามากๆครับ
ถ้าอย่างนั้นมีวิธีการแก้เหงาคลายเหงาให้กับตัวเองยังไงบ้างครับ
วิธีแก้เหงาสำหรับวินนะครับง่ายมากๆคือพยายามหาเพื่อนคุยครับแล้วก็ไม่ก็ติดต่อกับแฟนๆผ่านทางโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
บางทีก็พยายามอัปเดตรูปตัวเองในโซเชียลมีเดียให้แฟนๆได้ติดตามครับ
ซึ่งคิดว่าเท่าไหร่ก็คงไม่พอสำหรับแฟนๆนะนึกออกไหม
<laughs> ครับผม
ลงให้แล้วลงอีก
ใช่ นี่วินพยายามลงเยอะมากเลยนะครับเมื่อก่อนนี่คือเป็นคนที่แบบจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลแต่ว่าพอมาช่วงนี้ก็ลงเยอะขึ้นครับ
<laughs> เออ นะครับผมอ่ะทีนี้เรามากันที่คำคำนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครสังเกตนะเราสองคนพูดถึงคำนี้กันมาก็ทั้งสองครั้งแล้วเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าแค่ไหนก็ใกล้
ครับ
นิยามคำว่าแค่ไหนก็ใกล้สำหรับวินให้ฟังหน่อยสิฮะ
ครับผมสำหรับคำว่าแค่ไหนก็ใกล้ใช่ไหมครับก็คือ
อืม
จะเป็นการที่ เราไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าเรายังมีสมาร์ทโฟนเครื่องนี้แหละครับที่จะทำให้เราได้ใกล้กันด้วยการถ่ายรูป
อืม อืม
หรืออะไรต่างๆส่งไปหาคนที่เรารักได้แล้วยิ่งรูปที่มันคมชัดเนี่ยมันยิ่งสื่อสารได้อย่างคมชัดตามไปด้วย
อ่า อืม
ครับผม
ได้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยเหมือนกับ่ได้เห็นต่อหน้ากันจริงๆ
ใช ใช่ครับถูกต้องครับพี่
ชัดขนาดนั้น
ชัดมากๆครับ
เป็นหนึ่งพรีเซนเตอร์แล้วก็เห็นวินพกมาเองด้วยนะฮะกับ vivo V21 5G ลองใช้แล้วชอบฟีเจอร์ไหนครับวิน
ครับใช่ครับ ใช่ครับพี่วี แน่นอนเลยครับชอบกล้องหน้าของเขามากพี่วีคือกล้องหน้าเนี่ยครับความละเอียดเขาถึง44ล้านพิกเซลครับพี่วี
เฮ้ยเยอะมากเลยนะ
ซึ่งเยอะมากเลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมเห็นแค่แบบ5พิกเซลก็ถือว่าเยอะแล้วนี่
เออ
44และนอกจากนั้นเขายังมีระบบกันสั่นครับพี่วี
โห อ่าฮะ
คือไม่ว่าคุณจะแบบว่าปุ๊บขยับนิดหน่อยมีอะไรมีอาการสั่นเนี่ยภาพก็ยังชัดอยู่ใช่ครับที่สำคัญกว่านั้นคือมันถ่ายได้ตอนที่มืด
อ่า ครับผม อืม
คือกล้องหน้าในที่มืดทำให้แบบภาพยังคมชัด
เฮ้ย ภาพกลางคืนเป็นภาพที่เราถ่ายยากมากเอาแค่กล้องหลังปกติอ่ะ
ได้อยู่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็คือยากแล้ว
ใช่ครับคือปกติกล้องหน้าอย่างอื่นนี่คือแบบไม่เห็นเลย
อันนี้ เรียกได้ว่าไม่ต้องพูดถึง
ใช่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแต่ว่านี่หายห่วงแน่นอนครับกล้องหน้าเขาชัดมากครับ
<laughs> เออ นอกจากความพิเศษเหล่านี้แล้วได้ยินว่าวินเนี่ยยังมีโปรเจกต์พิเศษที่ทำร่วมกันกับ vivo V21 5G ด้วย
ใช่ครับ
นะครับช่วยแง้มนิดนึงว่าโปรเจกต์นี้เป็นยังไงครับ
<laughs> จริงๆตอนได้ยินเนี่ยวินก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็คือทำเพลงครับคือวินจะมีเพลงใหม่กับ
อืม
vivo เลยครับจะเป็นเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยินมาก่อนแน่นอนครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์พิเศษที่อยากจะให้มอบให้แฟนๆในช่วงระหว่างนี้ที่เราห่างกันที่เราไม่ได้เจอกันครับแทนความคิดถึงของตัววินเองด้วยครับผม
ครับ อืม นะครับผมทีนี้ไม่รู้แหละวันนี้เราจะได้ฟังหรือเปล่าให้ลุ้นกันไปก่อนนะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมครับนอกจากวันนี้วินจะมาร่วมอยู่ในงานกับเราแล้วนะครับเรายังได้ผู้ที่เรียกเป็นบุคคลสำคัญ
<laughs> ครับ
รับหน้าที่แต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่เบื้องหลังในขั้นตอนการผลิตเพลงเพลงนี้ขึ้นมาการสร้างเพลงเพลงนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยขอเสียงต้อนรับครูแอมอัจฉริยาดุลยไพบูลย์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ เย้
เชิญครูแอมครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวจะมีการจัดพื้นที่กันสักน้อยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ครูแอมครับ
ค่ะ
โอ้สวยขนาดนี้แต่งเพลงด้วย
เฮ้ยค่ะใช่
<laughs> ชอบเสียงเอ้ยมาก
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ค่ะร่วมกับคุณชนอีกคนหนึ่งค่ะ
ครับผมเอาละคำถามแรกครับเพลงนี้ครับ Closer เนอะ
ค่ะ
นะฮะ แรงบันดาลใจของเพลงนี้มาจากไหนครับครูแอมครับ
จริงๆแรงบันดาลใจของเพลงนี้ส่วนหนึ่งมาจากตัวเองด้วยค่ะที่เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะโดยเฉพาะ
อืม
ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยคือเราก็จะใช้มือถือนี่แหละถ่ายเพราะว่าคืออารู้สึกว่าการถ่ายรูปนะคะมันไม่ใช่แค่ สวยๆอะมันคือการที่เราได้เก็บ
อืม
moment ที่เราประทับใจคือทุกวันนี้บางทีเราออกไป
ครับ
ไหนก็ตามแล้วเราอาจจะเจออะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหยิบ
อืม
อืม
มือถือขึ้นมาถ่ายรูปหรืออันเนี้ยตอนเนี้ยสำคัญมากๆเลยคือว่าเราอะถ่ายกับคนที่เรารัก โดยเฉพาะเซลฟีด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
อืม
คือเวลาที่เราแบบกำลังไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะหรือว่า
ใช่ครับ
เราอาจจะแบบ ได้เจอคนคนนี้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยหรืออย่างน้องวินอย่างเงี้ยสมมุติว่าแฟนคลับเนาะเจอน้องวินแล้วก็ได้
ครับ
ครับ
เซลฟี่กับน้องวินเนี่ยมันก็คือแบบสู่ขีดอย่างงี้
<laughs> สู่ขิต
ใช่ <chuckles> ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราได้ถ่ายรูปกับคนที่เรารักอะค่ะ มันมีประโยชน์มากในการที่
อืม
หลังจากนั้นน่ะเราสามารถที่จะย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็
อืม เป็นภาพ
ครับ
อย่าง
ความทรงจำที่เราสำรองเอาไว้ใน
ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช
มือถือเราใน vivo
จริงครับ
่
V21 5G
ใช่โดยเฉพาะตอนนี้นะคะที่สถานการณ์เนี่ยทำให้เราต้องอยู่ห่างกันกับไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าใครก็ตามที่เราแบบอยากเจอแต่เราต้องอยู่บ้านเนี่ยค่ะเราก็หยิบขึ้นมาดูเราจะรู้สึกว่ามันเหงาน้อยลงจริงๆนะคะ
อืม ครับผม
หรือบางทีเราอาจจะเป็นการเที่ยวทิปด้วยการ
อ่า
ครับผม
เที่ยวทิพย์
หยิบ <chuckles> รูปที่เราไปเที่ยวมาดูย้อนหลังหรือว่าเอามาโพสต์ใหม่ได้ค่ะแล้วก็
ครับ ครับก็เหมือนเราไปเที่ยวจริงๆอีกรอบหนึ่งใช่
อืม
ใช่
ครับ
แต่ว่าเราเที่ยวทิพย์ไปก่อนตอนนี้แล้วก็
มันขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละคน
ใช่ค่ะคือตอนเนี้ยบางวันอ้ำก็ทำนะคะ
<laughs>
คือเหมือนอยู่บ้านแล้วก็เอารูปเพื่อนๆมานั่งดูแบบเฮ้ยคิดถึงเพื่อนจังเลยแบบรูปบรรยากาศห้องอัด
อืม คือตอนเนี้ยบนเวทีเนี้ยผมว่าครูแอมเหงาสุดครับ <laughs> แต่มัน
เหงา เหงาจริง
เห็นด้วยฮะ
ทำให้คนที่เหงามากๆเนี่ยอย่างน้อยก็หนักเป็นเบาได้
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เราจะรู้สึกเหมือนเรามีคนที่เรารักเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเราทุกครั้งที่เราได้ดูรูปพวกเนี้ยค่ะ
อืม โอเคนะครับนั่นคือแรงบันดาลใจในการทำเพลงแค่ไหนก็ใกล้ขึ้นมาทีนี้พูดถึงเรื่องของเนื้อเพลงบ้างดีกว่าครูแอมครับเนื้อเพลงเนี่ยเนื้อหาพูดถึงอะไรอารมณ์รวมก็ได้ครับครูแอม
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือในเพลงเนี้ยมันจะเหมือนกับเป็นเรื่องราวของคนที่ชอบถ่ายรูปชอบเก็บ
อืม
moment ดีๆค่ะแล้วก็ซึ่งตัวแทนคือเป็นน้องวินใช่ไหมคะก็จะเหมือนกับว่าน้องวินเนี่ยจะแบบเป็นคนที่เก็บภาพประทับใจต่างๆเวลาที่
อืม
เราเห็นคนที่เรารักเขาทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันน่ารักจังเลยเราก็จะแบบ
อืม
แอบถ่ายรูปตอนเขาเผลอแล้วก็แอบเซลฟี่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีการแบบพูดถึงการเซลฟี่ด้วยกันด้วยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งแบบเดี๋ยวลองฟังดูในเพลงได้เลยนะคะแต่ก็สำหรับ ในเพลงเนี้ยค่ะเราก็จะพูดถึงการแบบเก็บภาพไว้เพื่อที่จะเก็บความประทับใจเอาไว้แล้วก็วันไหนที่เราต้องอยู่ไกลกันเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกเหมือนเราห่างไกลกันเพราะว่าเรามีรูปถ่ายพวกเนี้ย
อืม ครับ
เอาไว้ดูให้หายคิดถึงกันค่ะเหมือนอยู่ใกล้กัน
อืม โอ้โหนี่คือเนื้อ
อืม
ค่ะ
เพลงนะครับเนื้อเพลงนะเดี๋ยวต้องไปตีความกันต่อนะคุณผู้ชมนะทีนี้มาถึงวินครับ
ครับ
พี่เคยได้ยินว่าการร้องเพลงเนี่ยเราจะต้องนึกหน้าใครสักคนหนึ่งขึ้นมาไม่รู้ครูแอมจำเป็นไหมฮะเวลาเราอัดเพลงร้องเพลงถ้าให้ inner เนี่ยต้องจินตนาการหน้าใครสักคนหนึ่งขึ้นมา
นึกถึง เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะคือสมมุติว่าเป็นเพลงซีรีส์เงี้ยเราก็อาจจะนึกถึงในเรื่อง
อ๋อเหรอฮะ อ่าฮะ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นเพลง่ที่เรามีใครสักคนที่เรารู้สึกว่าแบบ
ใช
นึกถึงอะค่ะเราก็จะนึกถึงแต่ว่าบางทีนึกถึงมากไปก็ไม่ดีเดี๋ยวอินเกินอะไรอย่างงี้
ครับ อืม
ใช่
<laughs>
วินล่ะครับเนี่ยครูแอมก็บอกแล้วนึกถึงใครแล้วคุณล่ะครับตอนอัดเพลงเนี้ย
ครับ
คิดถึงใครอยู่นึกหน้าใครขึ้นมาครับ
ใช่ ครับตอนอัดเพลงเนี้ยเนี่ยคือด้วยเนื้อหาเพลงเนี่ยมันต้องคิดถึงใครสักคนที่เรารักที่เราคิดถึงอยู่แล้วครับวินก็เลยตอนที่อัดเพลงนี้ก็เลยคิดถึงหน้าแฟนๆตอนที่แบบได้เจอแฟนได้เจอแฟนๆทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ด้วยกันครับผมก็ทำให้รู้สึกว่ามันถ่ายทอดออกมาได้ดีขึ้นมูดอะไรมันดีขึ้นครับผม
ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันนานแล้วแต่ไม่ได้นึกออกมาเป็นภาพลางๆใช่ไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับ
บางทีไม่เจอกันนานไงภาพที่นึกคือหน้าเป็นหน้าลางๆอ่ะมันไม่ได้เจอกันนานอ่ะนึกออกไหม
<laughs> ไม่ยังจำได้ครับวินยังจำบรรยากาศได้อยู่ว่าเจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
น่ารักนะอ่ะน้องวินโปรยมาขนาดนี้แล้วครูแอมก็เล่าให้ฟังถึงคอนเซปต์ของเพลงเรียบร้อยแล้วกับแค่ไหนก็ใกล้นะฮะคุณผู้ชมครับ พร้อมจะไปฟังเพลงพิเศษในโปรเจกต์พิเศษนี้กันแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมนะกดไลค์คอมเมนต์เข้ามานะ
ใช่ครับกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลยครับ
ครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้กับน้องวินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันดังนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ววินพร้อมไหมฮะ
พร้อมมากครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมเพลงพิเศษนี้พร้อมกันเลยครับ
Hey, yeah, yeah, yeah. เธอรู้ใช่ไหมว่าในทุกครั้งที่เราได้ใกล้กัน มันเป็นเวลาที่ดีมันเป็นอะไรอย่างกับฝัน moment ที่ตัวฉันอยากขอหยุดเอาไว้อย่างนั้น ก็เพราะเวลาเธอยิ้มมันทำให้ฉันต้องยิ้มตามไม่รู้เวลาเธอเผลอทำไมน่ารักขนาดนั้นทุกภาพที่เห็นไม่อยากปล่อยให้มันผ่านไป เวลาเธอทำอะไรที่มันดูน่ารักขอเก็บภาพเอาไว้สักหน่อยนะครับอยู่นิ่งๆสักแป๊บก่อน snap ก่อนอยากเก็บเอาไว้นานๆนับ1 2 3และยิ้มหน่อยนะเข้ามาอีกนิดชิดหน่อยนะ เก็บวันเวลาที่ดีด้วยกัน รู้ไหมมันดีเท่าไร moment ที่ได้อยู่ใกล้เธอ Come a little bit, come a little bit closer เมื่อไรต้องไกลก็เหมือนไม่ไกลแค่ได้เห็นได้มองภาพเธอ ก็เหมือนมีเธอมาอยู่ใกล้กัน
Can you see
With you,
come
yeah.
us closer? Yeah.
Bring us closer. เวลาเธอทำอะไรที่มันดูน่ารัก ขอเก็บภาพเอาไว้สักหน่อยนะครับ อยู่นิ่งๆสักแป๊บก่อน snap ก่อนอยากเก็บเอาไว้นานๆนับหนึ่งสองสามและยิ้มหน่อยนะเข้ามาอีกนิด ชิดหน่อยนะ เก็บวันเวลาที่ดีด้วยกัน รู้ไหมมันดีเท่าไร moment ที่ได้อยู่ใกล้เธอ Come a little bit, come a little bit closer. เมื่อไรต้องไกลก็เหมือนไม่ไกล แค่ได้เห็นได้มองภาพเธอ ก็เหมือนมีเธอมาอยู่ใกล้กัน With you, yeah. Bring us closer. With you, yeah. Bring us closer.
ขอเสียงดังๆให้กับวิน เมธวินและเพลงเพลงนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
นะฮะแค่ไหนก็ใกล้ Closer ครับผมคุณผู้ชมฮะเป็นไงฮะชอบไหม
ขอบคุณครับ
คอมเมนต์เข้ามานะครับ วินพี่ว่ามันฟังง่ายแล้วมันก็ติดหูมากๆชอบมากเพลงนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
แฟนๆจะได้ฟังอย่างเป็นทางการพร้อมกันเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
เร็วนี้แน่นอนนะครับทุกคนจะได้รับฟังพร้อมกันทุกช่องทางเลยนะครับวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับผมและที่สำคัญนะครับยิ่งฟังผ่านสมาร์ทโฟน vivo V21 5G เนี่ยเสียงจะคมชัดมากๆเลยครับพี่วี
ยังไม่พอนะฮะนอกจากเพลงสุดพิเศษเพลงนี้จากวินแล้วเนี่ยได้ยินว่ายังมีกิจกรรมที่ถ้าแฟนๆร่วมสนุกเนี่ยจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับพี่วีวินอยากชวนทุกคนนะครับมาร่วมสร้างความทรงจำดีๆนะครับผ่านแคมเปญ Selfie Bring Us Closer นะครับให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งใน Official MV ของวินเลยครับผม
ว้าว
ก็คือจะนำรูปของทุกคนที่เซลฟี่ดีที่สุดเนี่ยมาอยู่ใน MV วินเลยครับ
ได้เป็นโอ้โหเหมือนเป็นนางเอกพระเอกไปด้วยเลย
ใช่ ใช่ครับผม
ว้าวกติกาเป็นยังไงครับวิน
กติกาง่ายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายภาพตัวเอง ถ่ายภาพคนที่เรารักหรือว่าครอบครัวหรือว่าเพื่อนหรือว่ากับวินก็ได้นะครับผม แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ Facebook Vivo Official Page นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม อย่าลืมโพสต์รูปน่ารักน่ารักของตัวเองนะครับผมวินรอติดตามอยู่นะครับผมแล้วจะรอชม MV ของพวกเราเนี่ยเร็วๆนี้ครับผม
ใช้คำว่า MV ของพวกเราได้เลยเนาะเพราะเราและคุณอาจจะอยู่ใน
ใช่ครับ
MV เดียวกัน
ใช่จะได้อยู่ด้วยกันครับ
ครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณมากครับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ vivo V21 5G ที่มาทำให้โมเมนต์นี้พวกเราได้ใกล้ขึ้น ชัดขึ้นนะครับกับวิน เมธวินครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณน้องวินมากคร บ เอาละฮะคุณผู้ชมครับ